สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ
รถสองแถวขึ้นยอด
ยอด
สิบบาท
มืดจะเป็นอีหยัง
ยางบอกกิโลนึง
ขึ้นบ่ได้
บาทคอยก็ได้คอยเสียสิบบาท
เถาแห้งบ่
สวัสดี เอฟ ซี
คอยคอยคอยเสียสิบบาท
โอ้ย
โอ้มันชันนะพี่น้องนะ
นะพี่เสือ ป้าเขาบอกว่าเขาจะเดินไป เดี๋ยวผมยอมเสียสิบบาท จ่ายรถรถสองแถว
ไป เราต้องขึ้นรถสองแถว
เราขึ้นอย่างเดียวก็ได้นะสิบบาทต้องลง ขึ้นอย่างเดียวอ่าเดินลงแล้วนี่ไงขึ้นสิบบาทลงสิบบาท
เราต้องขึ้นรถสองแถวขึ้นไปอีกนะ ยังไม่ถึงนะคะทุกคน
แม่ครูครับเดี๋ยวป้าแตนจะเดินขึ้นครับ
ไอ้คูปองคูปองให้มากินกาแฟที่ตรงนั้นนะคะ
อ๋อ
ผู้กองออกมานะบอส
อย่างไปก่อนค่อยมานั่งกิน
อ๋ออ๋อได้งั้นครับไป
อ้าว
อย่าบอกนะว่าเมารถนี่นะไอ้ยักษ์เขามามันอยู่บนนั้น
คอยสิไปยังตัวมันเป็นอันผาซ้ำร่องเมื่อกี้ฮะนะไปซุปมันล่องหันหลังบ่เบาบ่ปากบ่เบาเว้ย
ตอนนี้กำลังขึ้นรถสองแถว
ปล่อยไปบอกอันหินเต่า
ไม่ป้าอยากป้าอยากดูธรรมชาติ
ไปข้างในผู้หญิงนะ
คุณนั่งหน้าเลยค่ะ
ถ้านั่งดีๆยัดได้เป็นร้อยคนครับถ้านั่งดีๆยัดได้ร้อยคนนะครับ
หาสร้างว่า
อ๋อนั่งแคปเลยเหรอก่อน
ตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางแล้ว
ออกเดินทางแล้วพี่น้อง
บอกว่าหนึ่งกิโลเมตร
เออ
ไม่ไกลประมาณอึดใจเดียว
ถ้าอีกอึดใจเดียวเนาะ
ใจเดียว
เอ้าโอ้โห ทางนู้นก็มีเสบียงแล้วปะเขาควักแล้วเขาควักเสบียงแล้วปะ
ขิงทอด
อืม
เอา
มันก็ลวกมันรถเพิ่นนั่นเอง
เอาขึ้นแล้วพี่น้องขึ้นแล้ว
ว่า
อ๋อเราต้องเกาะใช่ไหม
ใช่เราต้องเกาะเราต้องจับ
ฮะต้องเกาะ
นี่นี่
แต่ผัวมันส่งไม้เนี่ยเลยเอาของกินมาให้กินตอนนี้เราจะให้เกาะ
ไม่มีมือเกาะใช่ไหมคะ
ต้นสนเลยบ่ทำไม่ได้บ่ล่ะ เป็นเขาเพาะไว้หลายๆที่นี่แหละสนนี่แหละ
อืม
อยู่เรือนี่เนี่ย สนนี่แหละเขาปลูกไว้หลาย
อ่า เมื่อกี้เรามาถึงลานเนาะเราก็นั่งรถสองแถวขึ้นไปอีก
สนเนี่ยเนาะ
เอาเดี๋ยวเราขั้นเก่าครับลงมาบ่
ขั้นนี่เหรอ
เขาสิยางลงมา
เราเหยียบปลากลับมา
มันก็ได้ชิวๆอีกแบบหนึ่งเนาะ
ทำไมตอนนั่งรถตู้มาไม่ให้กิน นั่งสองแถวมา
เอาเพิ่นเป็นห่วงเพิ่นเป็นห่วง เพิ่นกลัวป้าหิว เออ
โอ้โห
ก็ปัดออก ไป
จะเย็นเนาะ
เออนั่นนั่น
อร่อยนะ แต่แต่เขาเขาเขาทอดใส่ไข่ด้วยไง เขาทอดใส่ไข่เพื่อให้มันกรอบ
ไปกินที่ทอดอร่อยนะ
เออ
ไม่จะตาย นี่เรามาดูลิงเกาะลาวนะคะทุกคน
ครับ ไปเด้อบัดมากับสองคนคนไหนเมื่อมันขึ้นน้ำแดง
เอ่อป้าพอดีปุ๊เขาเคยมีประวัติอยู่แล้วไงเขาก็ต้องหันหน้าฮะถ้าหันหลังเนี่ย
หันหน้ามาทางนี้
เออ
จะได้ไม่เมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนตอนขึ้นตอนขึ้นหน้าหน้าแดงฮะเดี๋ยวตอนลงจะเป็นยังไงเดี๋ยวดูปุ๊ก่อน
ขึ้นมามันน่าสวย
หน้าสวยไหม
คนเลยได้
เราดูเราดูอาการปุ๊ใช่ไหมขากลับ
ลุงลุง
โอ้นี่ต้นพญาตะโค้งใหญ่
โอ้ย
ผักติ้ว
ว้าว
ไอ้ผักติ้วผักติ้วอ้าวไม่ใช่
โอ้ยอย่ามาผักติ้วเลยไงนี่มันนอกแล้วผักติ้วผักติ้วนี่แหละพญาตะโค้งนั่นแหละ
เออเห็นอยู่มันงามอยู่ โอ้ลุงไม่เล่นมุกบ้างเลยแล้วป้าเนาะเออ
ว่าไปปลูกต้นละหกพันไม่รอด
หลายเบอร์
พันขายเบิด
ถึงแล้วถึงแล้ว
เอ้าถึงแล้วลุงโอ้โหอึดใจอุ้ยสวยมากเลยป้าป้า
หมดแล้ว
โอ้
ยางลง
โอ้ย
ใจเย็น
สวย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 
ใจเย็น
นู่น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 ดูวิวดูวิว
ปุ๊ลุงบอกว่ายางลงมาสั่น
คุ้มแล้วที่มา
หนาวในสยาม
โอ้โหสุดหนาวในสยามแล้วป้าถึงแล้วจ้ะ
เก็บตังค์
เก็บตังค์เก็บตังค์อ่ะผู้โดยสารเอาไปไหนต่อคะ
คนละร้อยคนละร้อยถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้ว โอ้โห
เหมือนโลกเอียงเว้ย
เฮ้ยเอียงเอียงจริงเฮ้ยมันเอียงจริงพี่น้องเออ
โอ้สับปะรดสีใหญ่ที่สุดนี่เนาะ
สวยมากเลยทุกคน
ขึ้นมาแล้วมาเจอเรียงผานั่งอยู่หน้าป้าย
หมาจอก
ไม่ใช่หมาจอกหมากระจอกหมาจอบ
ถ่ายรูปไง
โอ้ยโอ้ยเอียงโอ้ยเอียงจริงโอ้โหเอียงมากเลยอุ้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 ย
เฮ้ยมันเอียงจริงเว้ย
ไม่มันเอียงจริง
มันเอียงจริงเลย
เออคอยนี่เอียงเลยเนี่ย
โน้มถ่วงไง
ป้าเดี๋ยวถ่ายรูปไป
ห้ามใครขโมย
ไป
น้ำพริกหนุ่ม
ไปถ่ายรูปกัน
แสงตรงไปฝั่งนู้น
เออใช่นี่ป้าทางนี้ทางนี้ทางนี้
คนนี้สวยเนี่ย
เออทางนี้ทางนี้
โอเคเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอานั่งก่อนนะไปยืนทุกคนนะ
เออไป
อะไรวะน่ะกิ้งก่าอะไรประกอบเก้าอี้
มันเอียงไงเลย
มามามาเดี๋ยวจะได้ไปดู
กล้องมันล้มกล้องมันเอียง
อ่ะมันเรียงตามไง
เอาเอาถุงมาหน่อยเสือเสือเอามาค้ำหน่อยเนี่ยถุงถุงป้าเนี่ย
ป้าถ่ายแล้วถ่ายรูปมูเลย
เอาขนมชิ้นหนึ่งก็ได้
อะไรเนี่ยค้ำไปเลย
อ๋อดันมันไว้เหรอไม่ได้ป้า
โอ้
ไม่ได้ไม่ได้
เก้าเอาหาเก้าลูกกำกำที่เรา
มาแม่
แม่ครูมาแล้วมาถ่ายรูป
ไปเวียน
นี่ดีกว่า
เอามาพิงหากล้องไงนะไว้
ป้ามานี่ตรงนี้
ได้แล้ว
ไม่อยู่มัน
ไม่อยู่นี่ตรง
ขยับพิงหากล้องไงไว้ไม่ได้ครับนี่
ได้แล้วได้แล้วโอ้
เอาเสือมาทางนี้เสือมานี้เหมือนลุงทำเหมือนลุง
มันเอียงมาทางนี้นะมันขึ้นเลยเออ
แล้วแล้วแล้วจะต้องทำยังไงคอยทำยังไง
แล้วแต่เจ้าแล้ว
แล้วแต่เจ้า
ป้าป้าคอยเอียงงี้
ใครโทรมา
เออเออเออแม่พี่แม่พี่แม่พี่นี่นี่เออเออมันเอียงไงมันเอียง
กดกดตรงไหน
เออ
นี่เหรอ
เอาปุ๊มาปุ๊
อันนี้คือนางตรงซึ่งอยู่สั่น
ป้าต้องเอียงมาทางนี้ป้าเอียงมาทางนี้
เอียงมาทางนี้
เข้าบรรยากาศเลย
เอียงมานี่
ครับใช่ใช่มันเป็น
เอาไม่ใช่ปุ๊ปุ๊หันกล้องหัน
ไม่ใช่
หน้าอยู่ตรงนู้น
มันเอียงขึ้นเขามันชันขึ้นอย่างนี้
เออเออเออ
ตดใส่กันมาสู่
หนึ่งสองสามอ่ะเกรงเกรงหน่อยเกรงอ้ออ้อโอเคเรียบร้อย
โอเคอ่ะไป
แค่นี้เหรอแค่นี้เหรอ
แล้วเราก็ไปแค่ทำปก
ขับรถ
นู่นข้างบนสวยมากคุณผู้ชม
ขับรถใหญ่มากเลย
โอ้ย
มันเอียงแล้ว
เออเออ
เอ้ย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 
โอ้
ย
เอียงเอียงจริงเว้ย
เอียงจริงๆลุง
โอ้ยมันเอียงจริงเด้อ
เออมันเอียงจริงเนี่ย
อืม
หัวหมุนแล้วนี่
หัวหมุนหัวหมุน
ป้าหัวหมุนไหมคอยหัวหมุนได้นี่
เออเอียงจริงนี่
ถ้าไม่บอกว่าเอียง
อืม
ถามคนเอาก้อนหินออกนะไม่ยังมัน
มันไม่เอียงแต่เวลาเราเดินอ่ะ
เออ
ได้ว่ามันเอียงมาก
อันนั้นมันเป๋ห่าวอันนั้นนะเฮ้ยมันเอียงจริงนะนี่
โอ้วิวสวยมากเลยทุกคนนู้น
นี่บ่
โอ้มุมนี้สวยมากลุง
อืมไหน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 เออ
โอ้สวยจริงๆมุมนี้สวยมาก
เขาเขาให้เขาให้แตะอะไรต้นไม้นี่ไหมเขาไม่ว่าเราแตะเนี่ย
ลุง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 อย่าอย่าลุงลุงจะทำอะไรลุงอุ้ยโอ้โหโอ้โหพี่น้อง
นี่คือลิงน้อยนะ
ลิงน้อย
นี่น้อยพอได้ทำ
โอ้นู่นที่ทางทางที่เรามาอยู่นู่น
ผมมาสัมผัสไม่ไรหรอก
โอ้โหสวยจริงสวยจริง
วิ่งวิ่งวิ่งไปดูตรงนู้นโอ้เหมือนเลยนะลุงภูทับเบิกเนาะ
โอ้โหสวยมากสวยมาก
ภูทับเบิกเลยใครใคร
อ่ะไปไหนแล้วไปไหนแล้วไปไหนแล้วเอาเอาเอาคือเนาะคือโอ้โหสวยสวยจริงสวยจริง
สวยมากเลย
โอ้โห
ป๊อดอะไรข้างล่างน่ะ
อืม
เขาไปทำอะไรกันข้างล่างน่ะ
ตอนเช้าถ้าเรามาแต่เช้าก็จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้น
โอ้
ครับมันจะสวยเลยเนาะ
โอ้มีหน้าครูบอกว่าอยากให้มาดูแต่เช้า
แต่เรามาตอนสายเลยไม่เห็นเห็นแต่ตะเวนสายจ้าเลย
โอ้
พวกก็ทำอะไรข้างล่างน่ะก็ปลูกอะไรไม่ที
เสือเราตั้งกล้องแล้วเราก็ถ่ายภาพตัวเองได้นะเออเพราะเราเอาขายาวมา
ข้าวโพด
ของหน่อย
เหมือนที่น่านเลยเนาะเหมือนที่อะไรที่ตากเลย
นี่ไง นี่
สวนยางไงตรงนี้ไม่เห็นนะนะ
โอ้ดูสนใหญ่ นี่แม่พี่ สนต้นใหญ่นี่นี่นี่ใหญ่มากเลย
สวนยางนะเรียเป็นแถวนั่นน่ะ
อ่ะทุกคน
โอ้ สวยจริงๆคุณผู้ชม
พักกระโดนพักกระโดน
อ๋องดงาม
อืม
โอ้โห
หน้าผาสูงชันและอันตราย
อืม
โปรดอย่าปีนป่าย หน้าผา
อืม
รู้ดีนะครับหินด่วน เอ้ยมุมนี้สวยเมื่อกี้ตอนที่มืดนั่งอ่ะ
เฮ้ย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 
ต้นสนที่ใหญ่ที่สุดบนนี้หรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่เนาะนะฮะ
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยว่าลุงจะยกต้นไม้ได้
เราเราเรากลัวต้นไม้ล้มเรากลัวต้นสุดล้ม
<laughs>
ไหนป้ายไหน
เขาเอาขึ้นมาปลูกเหรอ เขามายังไงอ่ะ
หัวใจหน่อยหัวใจหน่อยลุงกับป้ามาโค้งหัวใจตรงมุมนี้หน่อยสวยๆ
ฮะ เขาเอาขึ้นมายังไงเนี่ยเขาเอาขึ้นมาปลูกยังไงเนี่ย
เออ
เดี๋ยวจะไลน์ไปถามไอ้
<laughs> ไลน์ไปถามก่อนเนาะเสือเนาะเออ
ไลน์ไปถามไอ้
อืม นั่นจะทำอะไรน่ะนั่นจะ
หน่วยงาน
เป็นไงเป็นยังไงบ้าง
ทำอะไรเนี่ย <chuckles>
อืม
โอ้สวยสวย
สงสัยสงสัยว่าข้างใน
เมื่อเมื่อก่อนเคยมีสัตว์ป่าอยู่
มี
อืม
อ่าพวกจะเป็นพวกตะกรวดป่าอยู่
ค่ะ
กระรอกอะไรเงี้ยอืม
ใช่
อืม
กับไอหมาจอกอยู่นี่ไอหมาจอกไอหมาจอกมุดนี่
กับฤาษีตัวข้างในน่ะ
อืม
หืม
ของป่า
โอ้ต้นต้นนี้ไปเกิดใหม่แล้วเถอะ
ฮะ
โอ
ต้นนี้ไปเกิดใหม่แล้ว
้
อ้าวเหรอ
ใช่
ไม่มันเหมือนกับยังยังมีชีวิตอยู่เด้น่ะนะ
ไม่
ปวกกินข้างในแล้ว
ไปแล้ว
กวกกินกวกกิน
ไปแล้ว
กวกกิน
อุ้ยมีชื่อด้วยสารพีดอย
อ้าวเหรอ
อ้าว
โอ้เสียดายจัง
ต้นสารพีดอย
แม่พี่
สารพีดอย
นี่นี่น่าจะเป็นอย่างนี้มั้งนี่
แม่พี่ชื่อต้นเจ้านี่
นี่
แม่พี
น่าจะเป็นต้นนี้ละมั้งนี่
แม่ระพีบอยดอยนี่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
สารพีดอย
คนเนี้ย หิวอะไรนักหนาเนี่ยคนนี้
ไม่ก็จะมากินข้าวไง
มันจะมากินข้าว
เออ
ป้าป้าไปไปทำหัวใจตรงมุมนี้หน่อย
อันนี้
เออใช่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 
อันนี้เราถ่ายรูปไว้นะถ้าเกิดมี
โอ้สวยมากป้าสวยมาก
ป้าสวยมาก
โอกาสขึ้นมาเราจะมีโอกาสได้เห็นเขานะ
อ๋อสวย
เออ
ป้าไปทำหัวใจโอ้สวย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 
ลุงลุงอย่าเพิ่งไปลุงอย่าเพิ่งไปหัวใจกับป้าก่อน
หัวใจหัวใจ
โอ้ยเนาะ
เอาก็มุมมัน
เออ
ตั้งแต่สิบแปดสิบเก้าก็ไม่ทำเราทำหัวใจนะมาทำตอนสี่สิบเก้าเนี่ยนะ
นี้มันสวย
จ้าเอาตอนนี้แหละ
เฮ้ยอย่า อย่าดึงแรงมันจะล่วง
โอ้สวยมากสวยมาก
โอ้โห
ไหนวะหัวใจไหนวะ
หัวอย่างนี้
สวยสวยเออ
อย่างนี้
ไหนวะ
อ่ะ
เอาครอบข้ามหัวขึ้นมา
โอเคขอช็อตนี้หน่อยขอช็อตนี้หน่อยสวย
โอ้
เหมือน
สวย
สวยสวย
ลิง
โอเคค่ะ อ้าวมันมาแมนแล้วค่ะ เดี๋ยวดูก่อนหนึ่งสองสาม
ได้ปะ
ให้นิ้วชนกันหน่อย
นิ้วชนกันน้อยมันติดกันหน่อยเออ
โอเค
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 ย้อนแสงไหม
อ่ะ
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยเนี่ยเราต้องเพิ่มแสง
เจ้ากับผ้าเขาเห็นไปทัวร์เนาะพี่น้องเลย
เพิ่มแสงเอา
จ้าจ้า
ฮะ
โอ้สวยมากสวยมาก
เพื่อภาพเพื่อภาพ
สวย
สวยมากเลยนะคะ
อืม
อืม
อุ้ย จริงเหรอเนาะ
อ้าวมีศาลาข้างบนด้วยอ่ะ
เออ
มันเป็นหน้าผาจริงๆอ่ะ
หืม
จ้ะสวยมาก
ถ้ากลิ้งลงไปเนี่ยไม่เหลือนะนี่
เอ้า
เหลือ
เหลือ เหลือแต่ชื่อ
ไม่เหลือ
เหลือแต่ชื่อ
ใครว่าไม่เหลือไม่มีใครตามเลย
เออ
เขาจะบอกว่า ลงไปทำไม โอ้นะ
อืมสวยมาก
รู้ว่าถนนที่เราวิ่งขับรถมา
สวยงามเพราะว่าบรรยากาศ
ใช่ป่ะใช่ที่เรากลับบ้านใช่ป่ะ
ใช่ใช่
นั่นถนนเส้นใหญ่นะที่เรากลับบ้านนะ
อืม
ทางนี้เนี่ยมันจะไม่มันจะภาพสวยมากเพราะมันไม่ย้อนแสง
ใช่ค่ะ มันย้อนแสง
แม่ถึงว่าหันหน้าหา
กล้องหน้าใช่ถ้าเปิดกล้องหน้า
อ้าว หันหน้าหาเราใช่ไหม
ลุงมานี่มา ลุงมานี่
มันไม่ย้อนไม่ย้อนมันไม่ย้อน
ลุงมานี่ไม่ย้อน
อืม
เราก็พยายามไม่อยากเข้ากล้องเขาก็เรียกว่าเรามาเข้ากล้องอยู่เรื่อยเนาะ
อย่าว่าเลยแล้วบอกกล้องตามตูด
เออ
ไม่
เอ็นเนี่ย <laughs>
ใครเป็นพล
เราไปดูตรงศาลาสิอาจจะสวยกว่านี้อีกวิ่ง
อย่างเงี้ยต้นนี้มั้งต้น
เอาวิ่งขึ้น โอ้โห
น่าจะเป็นอย่างนี้มั้ง
อุ้ย
ต้นคู่รักนี่ไง
เออ
มันมีจุดที่สูงกว่านี้อีกนะนู่น
เนอะ
ยอดภูเรือเดินไปอีกสิบห้าเมตร
แม่ครูอยู่นี่สามสิบปีแม่ครูยังไม่เคยขึ้นมาใช่ไหมครับ
ขึ้นมาค่ะขึ้นมาขึ้นมาตอนที่มีแขกนี้แหละแขกที่มา
นี่นะตรงนี้ก็จะมีศาลาชมวิวนะครับ
เออ
ว้าว
ศาลาชมวิว โอ้โห อุ้ยป้า
สะเรียวไหม แอน สะเรียว
เออสริวสริว
สะเรียวบางโอนสะเรียว
เรียวบางปะโอนเรียวคืออะไร
มันหวาดเสียว
หวาดเสียว
โอ้
ว้าว สวยมาก สวยมาก
เดินไปไหม
ฮะ
เบรกก่อน
เบรกก่อนเบรกก่อนเลย
แนวสิ
โอ้สวยจัง
เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยชิวชิวชิวสวยมาก สวยมาก
ฟ้าสวยมาก เอฟ ซี
โอ้นี่
โอ้ย
นี่นี่เขาเขามีชื่อด้วยนะเสือนี่
เออ
นี่นี่
หนักกระเป๋า
โดนโดนมาดอ
เออ
โดนมาดอ
นี่นี่นี่เห็นนี่คือโดนมาดอ
อ๋อ เขาบอกว่าเขาแต่ละลูกชื่ออะไร
โดนมาดออันนี้ อันนี้ต่อไปก็ภูผากบ
อ่า
ภูผากบ
อ๋อนั่นไงเหมือนกบเลยนะภูผากบ
ไหนวะ
นู่น
กบกบ
ตามกันไว้ไว
ไหนไหนกบกบกบไหนวะกบไหนวะ อันนี้ภูเขียว
นั่นไงเห็นเขียวเขียว
นู่นภูเขียวนู่น
นั่นแหละที่มันเขียว
เราก็ชี้ไปตามเขานั่นแหละ
โอ้ย
โอ้นี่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 ภูเขียวนี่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 ภูเขียวนี่แหล่งที่สองนี่
พอแล้ว ไม่ต้องหันถ้าหันมามัน
เดี๋ยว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 ภูผาศาสตร์นู่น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  อันนี้ภูโปกนู่นนู่นนู่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภูภูโปก โอ้ยโอ้ยโอ้ยภูประภูประภูประ
แล้วภาษาเขมรหรือเปล่า
อะไรภาษา
ก็ อ่ะภูประอะไรภูประจริงด้วย
ภาษา
ใช่นะ
เดี๋ยวมันจะเป็นภูข้างแล้วเนี่ย
ภู ภูผาหาดไทย
อ่าโดนดีดโดนดีดโดนดีดหัวแล้ว
เอามาถ่ายรูป
ภูครั้งภูครั้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ภูครั้งภูครั้งนี่แหละเราจะคลั่งตรงนี้แหละ
มาถ่ายหันมา
ภูหลนเดี๋ยวภูหลนน้อยนี่ภูหลนน้อยใกล้ๆนี่ภูหลนน้อยนี่
เออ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 
นี่ที่เห็นชัดๆนี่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 
อืม
อันนี้ภูอะไร
อืม
อันนี้ภูเรือ
เออ
เออ
ถ่ายรูป
เอาเขาหน่อยแหม่เราต้องมีนะ
จ้ะ
อุตส่าห์เขียนให้พิกัดให้เห็นว่าภูคืออะไร
ไปเลยกัน
อืม
มืดไปแล้วนะ
ครับหนาวครับเรามานี่หนาวมาก พออยู่เราเราอยู่ใกล้เขาเขาเราจะหนาว
อืม
เกิดอยากกอดยังไงไม่รู้
อ่ะกอดเลยค่ะกอดเลยเร็วเร็วเร็วอยากเห็นอยากเห็น ป้ากอดลุงหน่อยนะ
โอ้เหม็นจักรแล้
กอดลุงเลยค่ะ
น้ำหอมน้ำหอม
เออ จ้ะอืม
ต้องชี้ด้วยนี่นี่
แล้ววิวสวย
อืม
นี่ต้องชี้ด้วยเดี๋ยวเขาทำแนวเขตให้ดูว่าเนี่ยเนี่ย
อ๋อนั่นไงภูเปราะ
ไหนภูเปราะ
เนี่ยเนี่ย นี่แนวเขตที่เขาทำให้ดูนี่
เปราะภูเปราะ
นี่ภูเปราะนี่นี่ภูเปราะนี่ ภูเปราะนี่คือตรงนู้นตัวเป็นแยกนู่นน่ะ
อ๋อเปราะเปราะนู่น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 
นี่นี่มันจะเป็นเทือกเลยนี่นี่นู่นนู่นภูเปราะน่ะ
ภูเปราะ
อ๋อลูกนี้ลูกนี้
ใช่ภู
เออ
อ๋อ
โป๊ภูโป๊นะภูโป๊ใหญ่ๆเลย
ไปเราจุดสุดท้าย
อ่ะขึ้นไปอีกนะขึ้นไปอีก
ต้นนี้เราเคยปลูกนะ
แต่มันไม่โต
ไม่ย้อนแสง
โอ้ทำไมรูปทำไมดอกไม้สวยจังเลย
ตายไง ลืมรดน้ำ ลืมรดน้ำมันตายเลย
โอ
ถ้าเราปลูก้ได้แบบนี้จะสวยมากเลยเนาะ
แต่มันมีต้นหนึ่งอยู่ข้างๆไอ้ต้นไม้แดงไงตรงน้ำตก
อืม
คิดว่าหลายคนก็คงเคยมาแล้วแหละ
ให้ลุงหว่างดูแลแต่มันตายเลย
แต่เราเป็นครั้งแรก
สวยสวย
ขาดน้ำเพราะมันเป็นพืชที่ชอบน้ำมากตัวนี้ครับ มันจะอยู่ตามตรงขอบบ่อน้ำน้ำน้ำสร้างน้ำบ่อ
ยังไงดินเขารดไว้ชุ่มตลอดเลย
ถ้าอยู่น้ำสร้างน้ำบ่ออยู่ได้พวกนี้
เอาข้างบนมีพระพุทธรูปด้วย
ถ้าจะที่เขาทำเป็นป้ายภูเรือไงนี่แหละ นี่แหละเราขึ้นเขาทำป้ายโฆษณาอยู่นู่นก็คือ ป้ายแหล่งท่องเที่ยวสุดท้ายแล้วก็ขึ้นมานี่แหละ
เนี่ยตรงนี้แหละลุงถ้าเรามองจากข้างล่างจะเห็นเป็นเรือ ถ้าลุงถ้าลุงแบบว่าเสียสละเพื่อทุกคนลุงก็
อืม
ไปดูตรงจากยอดภูตรงนู้นจะมองเห็นมาเป็นเรือ
โดดข้ามไปฝั่งนู้นนะมีแต่เพชรพยาธรแล้วทำได้ โอ้ บอกเสียสละได้ไง
โอ้ย
อ๋อนี่ไงต้นสารพีเป็นอย่างนี้เนี่ยที่ต้นที่เมื่อกี้เนี่ยนี่
อ๋อที่ต้นมันไปไม่รอดต้นหนึ่งตรงนั้น
ที่มันไปไม่รอดเนี่ยนี่นี่
โอ้โหสวยมาก
บอกแล้วมันต้องมีต้องมีตัวอย่างให้ดู
อืม
ต้นมะขามเลยนะมะขามป้อม
มะขามป้อมอ๋อ
โอ้อยู่นี่เลยเหรอ โอ้ยมันเกิดมานานแล้วเนี่ยเนี่ย
เอาลุงกลับพระลุงกลับพระ
พากันมา
เหรอสเปรีย
มาถึงแล้ว พระมงคลธรรม ธานีนะ อธิธาตุ หลวงปู่มัง มังคโล อดีตเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีสระบุรี ธรรมยุทธและอดีตเจ้าวาด วัดเทพกุญชรวราราม ภูมิยลพบุรี อืม
ของช่างกับพระนะคะ
เป็นว่าเป็นว่า
พระมงคลทำทำอะไร
ต้องสอนได้ไทย
ทำพา หลวงปู่มัง นะโอ้สวยงามมากเลยค่ะทุกคน โอ้ยดูด้านล่างนะทุกคนเขาบอกว่าห้ามปีนป่าย นะเพราะว่าหน้าผาชัน มันอันตรายนะทุกคน สวยงามสวยงามบรรยากาศดีดี โอ้โหดู ปาดโอ้ตรงนี้วิวดีเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายคลิปอยู่ครับ
<laughs> เดี๋ยว
ช็อตล้านเรื่อง
ไม่พี่พี่จะถ่ายตรงนี้พี่จะถ่ายตรงนี้
โอ้สวยสวยชิด
นี่
อย่าเพิ่งลงมาอย่าเพิ่งลงมา
เอามา
เบิ่งผลงานก่อน
เออทำเอาด้วยทำเอาด้วยมาดาม
โอ้สวยสวยนี่มุมนี้สวยมาก
นี่
โอ
นี่เราจะเอามุมนี้
้
ผมอยากจะถามเนี่ย
ทุกคน
ใครเป็นคนวาดเต่า
เฮ้ยตรงนี้สวย
จริงๆตรงนี้มันไม่ย้อนแสงไงปุ๊
หนึ่งสองสาม
เสือเสือเสือ
ปุ๊รอพี่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่จะเข้ากล้องด้วย
เสือกลองกลองบ้านอ่ะเสือกลองบ้านอ่ะ
มันย้อนแสงไม่สวยไม่สวย
อ๋อ
มันย้อน
เมธบอก
เออมันย้อนก็คือย้อนสิ
โอ้
โอ้มุมนี้สวย
หล่อด้วยใช่ไหมพี่
อืม
ผมหล่อด้วยใช่ไหม
อืม
เต่าก็หางยาว
โอ้โห
อ้วน
โอ้ดูดูสอง action นะ
จินตนาการเจ้าก็ได้เนาะ
อืม
ยาวโพดหางเต่า
โอ้โห
มันสวยจริงๆมุมนี้มันไม่ย้อนด้วย
มืดยายุ่ง
โอ้โห
โอ้ยว่าท่านได้พอห้านาทีอยู่
เออเออเออมุมนี้สวยเนาะเออมา
ฮะ ว่าเลยพ่อหาวีอยู่ป่ะ
มา
สวยสวย
ป่ะป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปบ้าง
เอา
ไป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 เศร้าสวยแล้ว
เดี๋ยวเราไปบ้าง
ไปเศร้าสวยมันมันถือเที่ยงเหรอ
อืม
บ่สวยได้มันเที่ยงเหรอเนี่ยนี่
เอาผู้ใดก็ได้ค่าย
เอาผู้ใดก็ได้ทายดิ
อืม
เอามา
เป็น
เอาเอาพร้อมๆด้วย
เอามาหั่นน่ะกล้องเจ้าของตัว
เออ
ว่าใส่กล้อง
เอ้ยก้อยกองข่อยบ่ได้บ่มีแอปผอม
เสือ
เอาพร้อม
เสือเคย
กล้องว่ามีแอปความเองไหนจะเอาตั้งหรือจะเอานอน
อืม
เสือ
เธอจะตั้งหรือเธอจะนอน
ทายยังไงก็ได้ที่ให้จอยดิ
อ่ะกด stop ไว้เหรอ
เออเบิกทองเบิกทอง
อ๋อเดินเดินโอเค ไม่ไม่แอนเอาใหม่ นี่
เออ
ถ่ายช็อตเนาะ
เนี่ยยังเธอจ้ะเธอมือจ้ะเลย
นั่นแหละมองไปทางโน้นอ่านั่นแหละนั่นแหละ
เออไปมองทางคุณละเดี๋ยวสิเดี๋ยวไปหาดอก
โอ้แอนสวยมาก โอเคนั่นแหละสวย
ยืนยืนยืนเบิ้งธรรมชาติซื่อ
ทำเผลอๆ
อืม
อย่าแอคไม่ต้องแอคปุ๊ไม่ต้องแอค
เฉย
ไม่ต้องแอค
กดอกหันข้างหันหันข้างช้าๆ
ๆนับหนึ่งนับสอง
หลับตาด้วยหลับตาด้วย
ปุ๊จะไปไหนปุ๊อยาปุ๊
หลับตาด้วยหลับตาด้วย
โดดโดด
ปุ๊อยาปุ๊
ถีบเลยถีบเลย
ยังไงแล้วยืนดูซื่อยืน
เอ็งหันหน้าไปโน้นหันหน้าไปโน้นไอ้มืด
สวยงามมากเลยนะเอฟ
หันห
ซี
หลับตาหลับตามืดมืดเข้าไปใกล้ใกล้ใกล้ๆมืดใกล้กว่านั้นมืดไอ้มืดใกล้กว่านั้นมืดใกล้กว่านั้น
โอ้โหเชียร์สุดขีดเลยชัวร์สี
เยอะจัง
เชียร์สุดขีดเลยนะผู้กำกับเยอะ
เป้าใหญ่
นักแสดง
โอ้โหผู้
ทำตัวไม่ถูกแล้วนะผู้กำกับเยอะ
ผู้กำกับ ผู้กำกับเยอะเกินไปฮะ
ตกลงได้สักคลิปยัง
มันไม่กล้ามันไม่กล้ามองมันมันไม่กล้าหลับตาด้วย
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ทะเลปานกลางพันสามร้อยหกสิบห้าเมตร
ไปค่ะไป
หกห้ามา
ไป มาเด้อ
อยู่หลังป้ายก็ได้นะหน้าป้ายก็ได้
อยู่ไออยู่ข้างหลังก็ก็ดีนะ
เออนี่ลุง
มันจะได้ไม่บังไปอยู่ข้างหลังทั้งหมดนั่นแหละ
นิดนึง
เราอยู่นี่
เอาไปกล้องเรามันตาม
เราอยู่นี่
อยู่ข้างหลังป้ายให้หมดเลย มันจะได้ไม่บังแอน
อ้าวเหรอ
จริง มันไม่บัง
จะมีแสง
เอาก่อนคือผมมีขากล่อง
เราเราจะให้เขาเขาเขาลุ้นว่าเราอยู่ตรงไหน
เอาให้แล้วนี่
เห็นตำรวจก็รู้แล้ว
เอาคือผมมีขากล่องวะ
ไอ้เดี๋ยวให้
เอาเอาไปบ้างไว้ขากล่อง
ไม่พี่กดถ่าย
เดี๋ยวเขาลุ้นว่าเราอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวข้างบนเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
นี่นะ
เดี๋ยวไปหมดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเข้าไปทีหลังไปเลยเสือ
โอเคค่อยก็ยังไม่กดนะ
โอเค
ทั้งสามเลยนะ
ใช่ไหม
อ่า
โอเคไปเลย
อันนี้ของลุงก็สีแดงเหมือนกัน
เอาเลยนี่ยัง
ให้ทำท่าหนาวนะทำท่าหนาว
ขากล่องผู้ใดบุกขอหยิบมา
ให้ทำท่าหนาวนะทุกคนทำท่าหนาว
ทำท่าหนาว
โอ้แล้วนะ
บ่หนาวบ่หนาวบ่หนาวเอาไม่อันนี้มานั่งยังด้วยบัตรที่นี่
ตั้งแต่ทำท่าไหน
เอาแม่พี่มาเร็ว
กำลังไป
ถ้าทำท่าหิวข้าวอ่ะ
เออ
อันนี้จะทำง่ายกว่า
ชำนาญเลยเอ็มเนาะ
แมน
ทำท่าทำท่าหนาวทุกคนทำท่าหนาว
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้บ้าง
แม่พี่ข้างแอนโอเค
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
อ่ะสองหนุ่มเข้ามาสองหนุ่ม
เออสมดุลแล้ว
สมดุลแล้ว
ชิดต้องอยู่ข้างแอนน่ะ
อ่าอ่า
บายคอยดึงเข้าขา
แล้วคนเสื้อส้มทำไมไม่มา
เออ
เออ สวยค่ะ
บัวบาน
นี่อย่างนอกบัตรนี่
บัวบานไหน
บตุมบบาน
บัวบาน
บานแล้วไง
บ้านเราบอก
อาปากอาปากพ่อแม่พ่อแม่
มันบานไม่ออกแล้วหนาว
ยืนขึ้น
เราหนาวเราหนาวเป็นพี่แล้วโอ้จักแร้ใครกินแรงจังวะอย่ายกนานอย่ายกนาน
โอเค
สำหรับคลิปนี้ขอบ
จะเห็นอยู่ว่าข้างล่างอะนะ
สารพัดกิน
เต่าเรียกแม่ เต่าเรียกแม่อยู่ข้างล่างน่ะ เต่ายังเรียกแม่เลยนะ
ลูกหลานมาเยือนนะเด้อ